ถูกเนี่ย ไม่รู้ว่าชีวิตมึนมากหรือยังไงช่วงนี้
อืมมันมันเป็นเพราะว่าจำนวนคนที่มาน้อยด้วยหรือเปล่าเขาเลยไม่สามารถที่จะปักหลักรอได้เป็นกลุ่มก้อนนะคะ
คือไอ้เรื่องจำนวนเนี่ยผมก็เข้าใจว่าประชาธิปัตย์อาจจะยังไม่ได้ออกแรงเต็มสูบ
อืม
ในเรื่องของการระดมผู้คนผ่านระบบการจัดการต่างๆเพราะว่าตอนที่ประชาธิปัตย์เนี่ยระดมมวลชนมาให้กลุ่มพันธมิตรเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าเขาพอมีจำนวนกลุ่มก้อนที่แสดงออกได้อยู่เหมือนกัน กับอีกอย่างหนึ่งนี่ข่าวในทางลึกในยุทธจักรเขาพูดกัน ว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่ตระเวนไปสนทนา กับบรรดากลุ่มทุนยักษ์ใหญ่หลายกลุ่ม คุยกันเรื่องอะไรไม่รู้ แต่ว่าไปหาเขาละ แล้วก็บรรดาทายาทของกลุ่มทุนบ้างตัวแทนของกลุ่มทุนบ้าง หลายคนก็ไม่อยู่เจอหน้า ไปเมืองนอกบ้างบางคนที่เจอก็แบ่งรับแบ่งสู้เอียงข้างให้ไม่พูดจาอะไรเต็มปากเต็มคำก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยว่าคุณสุเทพพยายามจะหิ้วถังไปเติมน้ำมัน แต่เมื่อมันไม่มีน้ำมันหรือน้ำมันน้อยเนี่ยการขับเคลื่อนมันก็อาจจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้ข้อมูลในยุทธจักรแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะไปประเมินของความเคลื่อนไหวของคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพหรือว่าม็อบประชาธิปัตย์ที่พวกนี้ปลุกเนี่ยเป็นการประเมินแบบต่ำเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการนะครับว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเป็นเพียงมวยยกที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วถ้าย้อนไปดูการประชุมแกนนำนปชทั่วประเทศที่เทคนิคดอนเมืองผมก็พูดอยู่แล้วว่ายกที่หนึ่งเนี่ย เรานั่งดูอยู่ก่อน
อืม
ปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวไปก่อน พอผ่านวาระแรกขณะนี้เนี่ยหมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองก็กำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากมีการยื่นคำแปรยติ
อืม
เพราะว่านี่น่าจะเป็น กฎหมายฉบับแรกๆเลยนะครับในการเมืองที่ผมเคยเห็นมา ที่ผู้นำฝ่ายค้าน หรือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เข้าไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ก็น่าสนใจว่า เขาคิดอะไรกันอยู่ แล้วก็ไปเอาคนแบบแก้วสรรอติโพธิเอาแบบชื่อหลายๆชื่อในพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ใช่
ที่ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นตัวสร้างเกมทั้งสิ้นนะฮะ คือสร้างเกมแบบประชาธิปัตย์ไม่ใช่สร้างเกมในเชิงสร้างสรรค์
อืม อืม
ที่เอ่ยชื่อคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าผมจะหวาดกลัวหรือบอกให้ท่านผู้ชมวิตกกังวล ไม่มีอะไรละครับอย่างคุณแก้วสรรเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นคนมีฤทธิ์มีเดชอะไรมากจริงๆเนี่ยไม่อยู่สภาพนี้ แต่ว่าเป็นคนที่พร้อมขึ้นทุกเวทีเหมือนกันนะ
ใช่
ที่ไหนมีเครื่องไฟที่ไหนมีเสียงลำโพงเนี่ยที่นั่นแก้วสรรก็จะไปตะเกียกตะกายใส่
อืม
เป็นแต่เพียงว่าไปหาเฉพาะเวทีที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ก็ไปขึ้นเวทีมาตั้งแต่พันธมิตร อพอเขาตั้งเป็นคตสก็เป็นคตสเขาตั้งเป็นโน่นนั่นนี่ก็เป็นหมด เขาเปิดรับสมัครกกตก็ไปสมัครกกตพอรู้ว่าตัวเองทำท่าจะไม่ได้เป็นกกตแถลงข่าวบอกเป็นเลขากกตก็เอา เขาเปิดรับสมัครผู้ว่ากทมไปเสมอเสนอตัวในนามพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ไม่เอา
อืม
แล้วก็เที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่กับประชาธิปัตย์แบบนี้ ดังนั้นเนี่ย จึงไม่ใช่เรื่องว่าใส่ชื่อแก้วสรรอติโพธิแล้วควรจะตกอกตกใจอะไรไม่ใช่ครับ พื้นๆแล้วก็หลายชื่อในพรรคประชาธิปัตย์ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันพอเห็นนะครับว่าเขาต้องการจะเข้าไปทำอะไรในกรรมาธิการ
ค่ะ
น้องยอดอย่างเงี้ย นะฮะคุณบุญยอดสุขสินไทย
อื
นะครับซึ่งก็
ม
หลังๆอาการอารมณ์อะไรต่างๆก็ดูจะ ออกไปในแนวประชดประชัน
มีคนถามว่านี่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขายกมือประท้วงกันโดยเฉพาะคุณบุญยอดเนี่ยเขาสะสมสแตมเซเว่นหรือเปล่าได้แต้มหรือเปล่าว่าใครตีรวนได้มากกว่าเพราะว่าตีรวนทุกขณะจิตอะ
แต่ผมชอบนะคือผมอยากให้มีแบบนี้เยอะๆในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้แสดงบทบาทให้ประท้วงให้ฉีกกระดาษโยนอะไรแบบที่คุณบุญยอดทำเนี่ยเยอะๆเราจะได้หาเสียงน้อยลง คือไอ้ทำแบบนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์อาจจะเห็นว่าเป็นความสำเร็จอาจจะไปเห็นว่าเป็นการแสดงความกล้าหาญอาจจะไปเห็นว่านี่คือการแสดงการไม่ยอมรับอย่างชัดเจน
อืม
แต่สำหรับผมนะ นั่นเป็นการแสดงออกว่าพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ย กำลังถอยห่างกระบวนการรัฐสภา
อืม
แล้วกำลังถอยห่างจากความเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชน ถ้าจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยทำงานแล้วมันมีปัญหาไม่สบอารมณ์ไม่เข้าตาไม่ถูกใจพอหันไปเห็นพรรคประชาธิปัตย์ปั๊บมองดูแป๊บเดียวรีบหันกลับมาเพื่อไทยอีกทีนึง
ใช่
เพราะเจอน้องยอดกำลังฉีกกระดาษกำลังโยนกำลัง
อืมตะโกนอืม
ระบายอารมณ์กันอยู่ นะครับ อ้าวทีนี้พอยกที่สองเนี่ยก็จะต้องติดตามกันแล้วครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันมีเนื้อหาสาระในสภาที่มีการอภิปรายกันบางช่วงบางตอนน่าสนใจเหมือนกันนะครับน้องแก้วครับ
ค่ะ
ที่อยากจะพูดคุยกันเพราะว่าเท่าที่คุยกันมาเราก็คุยกันบรรยากาศในวงรอบ
อืม
นะฮะ กลุ่มม็อบ องค์การพิทักษ์สยามกลุ่มกปทอะไรเนี่ย
อืม
ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับให้เขาทัศนศึกษาในสวนลุมสักพัก ให้เขาเผชิญหน้ากับอาซิมมามาที่รำไทเก๊กซึ่งขณะนี้ก็กำลังมาโวยวายนะครับ
ใช่ไปลุกลานที่เขา
บอกว่า ไม่สะดวกในการออกกำลังกายเออให้ว่ากันก่อนตรงนั้นแต่เขาไม่เลิกนะกลุ่มนี้
อืม อืมเขายังปักหลักอยู่
เพราะว่า เขามีความสามารถในการอยู่ทนอยู่นาน อยู่มากเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าอาศัยอยู่ทนอยู่นาน
ค่ะ อืม
เพราะว่าที่สนามหลวงนี่ก็อยู่ได้หลายๆเดือนนะ
<laughs>
ก็แค่ว่าจากสนามหลวงมาอยู่ที่สวนลุมเนี่ยก็คงอีกพักใหญ่ๆละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็อย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดมาเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาในตอนอภิปรายเนี่ยมันก็มีความบิดเบือนกันเยอะมากคืออย่างประชาชนที่ดูนะบางทีเรารู้สึกว่านี่เหมือนพูดคนละเรื่องกันนะเหมือนไม่ได้พิจารณาพระราชบัญญัติฉบับเดียวกันคือว่าดิฉันก็เห็นอย่างคุณสุเทพก็ออกมาพูดนะว่าไม่มีการใช้ sniper และแม้กระทั่งอย่างคุณนิพิฏฐ์ที่ไปพูดกับคุณณัฐวุฒิว่าการทำเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยคนจะได้ประโยชน์แค่ห้าสิบกว่าคนซึ่งเป็นแค่คนเสื้อแดงซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่แหมเหยียบย่ำเราเหลือเกินนะเป็นประเด็นที่โกหกอะ
คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยพอถึงที่สุดเนี่ยมัน โกหกประชาชนไม่ได้ครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันปรากฏชัด
อืม
จริงๆเนี่ยผมเวลาพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าตัวคุณนิพุทธนิพิษพูดเนี่ยนะฮะว่ามันมีคนสามสิบคนห้าสิบคนและเป็นคนเสื้อแดงทั้งหมดที่จะได้อานิสงส์จากกฎหมายนี้ผมเองไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะเรารู้ว่ามันมีมากมายกว่านั้นเยอะแล้วมันเป็นหน้าที่
ค่ะ อืม
แต่ผมเห็นว่าที่น่าจะเจ็บปวดคือประชาชนที่ออกมาชุมนุมในนามกลุ่มพันธมิตรในตอนไล่พันตำรวจโททักษิณนายสมัครนายสมชาย
อืม ค่ะ
อันนี้น่าเจ็บปวดเพราะเท่ากับว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นคนเหล่านี้อยู่ในสายตาเลย
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยสนใจชะตากรรมของคนเหล่านี้เลย และพรรคประชาธิปัตย์เพิกเฉยโดยสิ้นเชิงกับการเข้าไปดูแลคนพวกนี้ ดังนั้น เราจึงเห็นว่าสองปีแปดเดือนในการเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีการพูดถึง ไม่มีการแสดงออกอะไรว่าประชาชนที่เขาออกมาต่อสู้ประกาศตัวในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วถูกคดีความตกและกรรมลำบากเนี่ย
อืม
ประชาธิปัตย์จะมีมาตรการอะไรเข้าไปดูแล ผมไม่ได้บอกว่าพอเพื่อไทยมาเป็นแล้วก็ดูแลเฉพาะแต่เพียงคนเสื้อแดงก็ไม่ใช่อีก
ค่ะ อืม
แต่ในฐานะของความเป็นรัฐบาลเนี่ย การพยายามที่จะคลี่คลายหรือลดทอนเงื่อนไขของความขัดแย้งในประเทศมันเป็นหน้าที่ของทุกรัฐบาล แต่ชัดแล้วว่าประชาธิปัตย์เอาแต่ประโยชน์ทางการเมืองเฉพาะหน้าของตนเป็นที่ตั้ง
อืม
คือวันที่พันธมิตรเขายังออกมา action แล้วตัวเองได้ประโยชน์ก็เต็มที่ แม้ตอนยึดทำเนียบรัฐบาลกรจาติกวณิช ใครต่อใครสสประชาธิปัตย์หลายคนไปหา หลายคนขึ้นเวทีหลายคนนำมวลชนบุกยึดนั่นยึดนี่ด้วยซ้ำไปสสประชาธิปัตย์วันนี้ แต่ว่าพอแยกกันเดินคนละทาง และพอมาวันนี้เห็นชัดว่าพันธมิตรเขาไม่ออกมาช่วย พันธมิตรเขาบอกว่าถ้าแน่จริงนี่ประชาธิปัตย์ลาออกจากสส แล้วเดินหน้าเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยการเข้าเอาด้วย
อืม
พอเห็นพันธมิตรมีท่าทีแบบนี้ ก็กลายเป็นว่ามวลชนพันธมิตรที่ต้องคดีความทั้งหลายนี่ ไม่อยู่ในสายตาไปซะอย่างนั้น
ค่ะ
ผมเอาตัวเลขอีกทีนะครับเอาว่าถ้าเป็นจำนวนนิ่งเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมก็ไม่มีปัญญาไปรวมมาณวันนี้เหมือนกันเพราะว่าข้อมูลมันเคลื่อนตัวตลอดแล้วก็ยังมีคดีอีกหลายคดีที่เกิดขึ้นแล้วเราอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ อืม
แต่เอาที่ชัดๆเฉพาะ เดือนเมษาพฤษภาห้าสาม ที่มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคนถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม รายใน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม รายเนี่ยเป็นคดีพรกฉุกเฉินเนี่ย หนึ่งพันเก้าสิบสาม ราย
ค่ะ
แล้วจาก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม รายตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับเป็นเยาวชนที่ต้องขึ้นศาลเยาวชนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย ในหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนี้เนี่ยเยาวชนหนึ่งร้อยสี่สิบ รายที่โดนเฉพาะละเมิดพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
นอกจากนั้นกลุ่มพันธมิตรวันนั้นที่ผมอภิปรายและพวกนั้นประท้วงคัดค้านค้างไว้นั่นน่ะ ผมยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเอามาจากข่าวของสื่อมวลชนที่อ้างอิงคำพิพากษาของศาลอาญา
อืม
จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีห้าสาม เขาระบุชัด ว่าศาลอาญาตัดสินฐานซ่องโจร
อืม
แล้วก็จำคุก แนวร่วมกลุ่มพันธมิตรแปดสิบสองรายรอลงอาญาเยาวชนสามรายรวมทั้งสิ้นเป็นแปดสิบห้า
อืม
นี่ชุดหนึ่งครับบุก เอ็น บี เอ็น บี ที
ค่ะ
ที่บุกยึดสนามบินเนี่ยมีผู้ถูกดำเนินคดีหนึ่งร้อยสิบสี่ราย แล้วมีกรณีที่ไปบุกสถานีวิทยุชุมชนคนแท็กซี่วิภาวดีซอยสาม
อืม
เกิดการปะทะกันมีการยิงกันด้วยภาพออกโทรทัศน์ครับ อีกยี่สิบเอ็ดราย และมีกรณีที่ขับรถชนตำรวจ อีกหนึ่งรายอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
แล้วถ้าหากบังคับใช้กฎหมายกันเต็มบรรทัดเนี่ยนะยังมีคนที่มีรูปถ่ายในสนามบินมีคนมีรูปถ่ายในทำเนียบรัฐบาลอันนั้นถือว่าเข้าข่ายถูกดำเนินคดีทั้งหมดถ้าว่าเอากันเต็มที่ ทีนี้ แม้ขณะนี้ยังไม่ถูกดำเนินคดีแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในอายุความอาจจะมีการดำเนินคดีเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ส่วนคนเสื้อแดงเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายกรณีนะครับตั้งแต่สู้กับคมช.แล้วก็มาสู้กับรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ แล้วก็ยังมีการถูกหมายจับอีกเป็นพันๆรายต้องหลบหนีใช้ชีวิตหลบๆซ่อน
อืม
ๆรวมรวมความแล้วเนี่ยถ้ากฎหมายฉบับนี้บังคับใช้เนี่ย น่าจะมีคนเนี่ยเกี่ยวข้องหมายถึงได้รับผลตัดแกนนำตัดผู้มีอำนาจสั่งการแล้วเนี่ยนะครับ เป็นหลายพันหรือเป็นหมื่นคนด้วยซ้ำไป
อืม
ถ้าจิ้มเป็นรายตัวรายหัวเนี่ยเฉพาะที่นั่งอยู่ในทำเนียบนั่งอยู่ในสนามบินก็คงเป็นหมื่นได้
ค่ะ
คนเสื้อแดงก็อีกจำนวนไม่น้อย แต่เราไม่ได้มาแข่งกันเรื่องจำนวนไงครับ เรากำลังมากำหนดความคิด ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่ง ของผู้มีอำนาจทางการเมืองที่จะใช้แก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองในแต่ละประเทศ ดังนั้นกฎหมายแบบนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่มีลักษณะพิเศษ ที่เขาใช้กัน เมื่อเป็นกฎหมายที่มีลักษณะพิเศษเนี่ยจึงจะต้องมีมุมมองที่แตกต่างออกไปไม่ใช่มุมมองทางกฎหมายอย่างเดียวต้องมีมุมมองทางสังคมควบคู่กันไปด้วย แต่เวลาเวลาประชาธิปัตย์พูดเนี่ย พูดเอาแต่ได้เลย
อืม
แล้วไม่สนเลยนะครับ พอเราจะพยายามอธิบายว่ามีพี่น้องพันธมิตรเขาประสบชะตากรรมอยู่เท่าไหร่ตัดโอกาสไม่ให้พูดเสียด้วย
ค่ะ
นี่แหละครับแบบประชาธิปัตย์ ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่เดินตามหลังประชาธิปัตย์มาที่เขาปลุกระดมกันมาเนี่ยนะ ถ้าเขาบอกให้กลับบ้านท่านกลับเถอะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกนี้ทิ้งเสียเฉยๆนะ ไม่ดูดำดูดีไม่ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ แล้วเขาก็พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงเพราะว่าต้องการจะให้การออกพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเป็นแรงเสียดทานทางการเมืองของรัฐบาลเท่านั้นเอง
ค่ะก็ต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นะคะชอบอ้างแต่หลักนิติธรรมซึ่งบูดเบี้ยวมากแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีมนุษยธรรมเอาซะเลยนะคะเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองยังมีเรื่องหลายเรื่องที่อยากจะชวนคิดกับท่านผู้ชมค่ะ ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของอยากมีเรื่องให้คิดนะคะคุณณัฐวุฒิคะต้องขอสารภาพว่าตอนที่ดูการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็ทั้งทีวีหรือคอมพิวเตอร์ก็อาจจะพังไปบ้างทีนี้ในบรรยากาศการอภิปรายเนี่ยนะอยู่ดีก็มีการพูดเนี่ยคุณสิริโชคเนี่ยออกมาพูดถึงเหตุการณ์เรื่องการสลายการชุมนุมนะมีการพูดว่าจะเปิดคลิปคุณณัฐวุฒิแล้วก็ได้เปิดไปแล้วตกใจตกใจไม่รู้สุดท้ายใครตกใจอ่ะ
คือผมก็พูดยืนยันมาตลอดแล้วข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างที่ผมยืนยันนี่แหละ ว่าไอ้คลิปวิดีโอที่ประมาณยี่สิบเจ็ดวินาทีเนี่ยนะครับที่ผมพูดว่าเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองนั้นน่ะ
อืม
เป็นการปราศัยที่เขาสอยดาวจันทบุรี เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะนั้นยังไม่มีเวทีผ่านฟ้าราชประสงค์อย่าว่าแต่เวทีเลย